จะเป็นเด็กอายุ
ใช่
9 ขวบ อายุน้อยที่สุดในโลกที่จะขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรก มันเหมือนบันทึกของเราเองเราคงไม่ได้เอาไปกินเนสบุ๊กมันเป็นความฝันของพี่เปิ้ลด้วย คือเราอยาก จะสร้างสถิติ ตอนนี้เขาซ้อมเรื่อยๆ แต่เขาไม่รู้เขาไม่ตื่นเต้นหรอก เพราะเขาไม่รู้ว่าอ่าวไทยคืออะไร ครอบครัวเรา ก็มีความสุขดีนะฮะก็ ส่วนมากก็จะหมกมุ่นอยู่กับ งาน นะฮะงานธุรกิจของครอบครัวเรา แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับ4อ ซึ่งมันเป็นช่วงที่เขาปิดเทอม อันนี้จะหนักหน่อยหนักกว่างานอีก เร็วที่สุดใน4อ ออเกรสสามารถขี่เจ็ตสกีได้ตั้งแต่3ขวบ คนอื่นเริ่มขี่ตอน4ขวบ แต่ออเกรสนี่เอาหมดทุกอย่าง เขาไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วออเกรสเนี่ย ตกหัวล้างข้างแตก หัวชนโขกนู่นก็กว่าจะร้องไห้ได้นี่ค่อนข้างจะยากออเกรสเหรอ
ไม่ ผู้หญิงไม่
ก่อนส่งลงแข่งน่าจะส่งไปเกาหลีก่อน
ทำ
ใช่ ไปทำหน้า <laughs> ไปทำหน้าก่อนไปทำหน้า เอาให้เหมือนแม่ก่อนเอาให้เหมือนแม่เพราะทุกวันนี้ดันมาเหมือนพ่อไง
ไอ้บ้าเหรอ ก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่ามันเลยตรงนั้นไปแล้วเพราะว่าเราอยู่ด้วยตลอดแล้วเราก็เห็นว่าพี่เปิ้ลก็สอนตลอดจริงๆเขาไม่ได้ขับคนเดียวประกบ4-5คนอยู่ข้างหลังแต่เราไม่ได้ถ่าย ค่ะ ก็เห็นได้ว่ามันเป็นบึงของเราด้วยแล้วก็ พี่เปิ้ลก็ดูแลดีแล้วก็ทุกอย่างคันเร่งอะไรเรา save ความเร็วไว้หมดแต่พอถ่ายคลิปมันอาจจะดูเร็วแต่จริงๆมันช้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นกันอยู่
แต่สิ่งที่เขา เหมือนจะไม่เป็นห่วงเป็นห่วงอะไรเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก
อ๋อ็ ข้ามอ่าวไทยแล้วค่ะ
พา
ออก้าออก้า
ออก้า จะเป็นเด็กอายุ
ใช่
9 ขวบ อายุน้อยที่สุดในโลก ที่จะขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรก ก็เคยถามเหมือนกันพี่ก็เคยถามตัวเองว่ากูทำทำไมวะ
ทำทำไม
กูทำทำไมวะ คือมันเป็นความฝันของพี่เปิ้ลด้วย คือเราอยาก จะสร้างสถิติจะ record จะเก็บประสบการณ์ชีวิตก่อนที่เราไม่มีเราบนโลกใบนี้แล้วเนี่ย ลูกจะได้เก็บเอาไว้พูดได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกูสอนขี่จักรยานคนแรก ตอนเด็กๆพ่อฉันพาฉันทำนู่นทำนี่ ตอนเด็กๆกูเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่ขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยตั้งอายุน้อยที่สุดของโลกนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทำได้เราก็อยากจะทำสิ่งเหล่านี้เก็บไว้ ใช่เพราะว่ามันก็จะไปอยู่ใน YouTube ในออนไลน์ในอะไรอย่างเงี้ยพอเขาโตขึ้นมาพอเราตายไปแล้วแก่ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เขาก็จะได้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ได้อีกนะฮะเพราะว่าเราพ่อแม่เราไม่เคยเก็บภาพพวกนี้ให้กับเราไงคือตอนนี้เนี่ยไอการมันก็เป็น
มี
challenge อย่างหนึ่งนะที่เด็กคนหนึ่งจะขับข้ามอ่าวไทยซึ่งเราไม่รู้ว่ากลางอ่าวไทยคลื่นลมมันจะขนาดไหนตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันตรงนั้นแต่ตรงนี้ก็ในเรื่องของ security ต่างๆก็เราก็เตรียมพร้อมกันไว้หมดแล้ว เนาะแล้วก็จูนแล้วก็4อก็คงตามประกบไปให้กำลังใจกันด้วยตอนนี้เขาซ้อมเรื่อยๆแต่เขาไม่รู้เขาไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าอ่าวไทยคืออะไรแต่เขาจะชินอยู่กับการที่พ่อจับโยนลงกลางทะเลโยนลงไปกลางทะเลแล้วเขาลอยคอแล้วก็หัวเราะแล้วเราก็ขับไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวกลับมารับเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาเริ่มชินละ แต่นี้การข้ามอ่าวไทยเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่ามันคลื่นจะลมแรงจะลมจะเบาจะอะไรยังไงอันนี้เราไม่รู้เราคาดเดาไม่ได้เราถ่ายเก็บไว้อันนี้เรามันเหมือนบันทึกของเราเองเราคงไม่ได้เอาไปกินเนสบุ๊กผลการเรียนของลูก
เองครอบครัว
<laughs> ไม่ก็ลงไปอย่างนั้นแหละจริงๆไม่มีอะไรก็เหมือนเขาโพสต์อะคนอยากโพสต์อะไรก็โพสต์ไปใครก็เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็อยากจะโพสต์เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอดีผลการเรียนลูกมันออกมาโพสต์ซะหน่อยว่าผลการเรียนของลูกออกมาแล้วนะ ไม่อยากจะเล่าเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตเพียงแต่ผลการเรียนของแต่ละคนมันก็แปลกๆเงี้ยอย่างออก้าอย่างเงี้ยใครจะไปคาดเดาได้ว่าดันเป็นคนเรียนเก่งสุด ใน4ออย่างเงี้ยพี่อนึกว่าเรียนเก่งสุดแต่ดัน
อ่อนสุด
อ่อนสุดเพราะว่าไม่ใช่อ่อนเพราะว่าเขาข้ามชั้นไงเขาเคยอยู่ป.3 แล้วดันขึ้นไปป.5 เลย ไม่ได้เรียนป.4 อย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องใช้เวลาในการไล่ตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนออกู๊ดเนี่ยก็กลายเป็นโอ้เก่งเรื่องศิลปะเหรอวะ ส่วนออเกรสเนี่ย คาดเดาอะไรไม่ได้อยู่ ตอนนี้ยังคาดไม่ได้ แต่ครูจะบอกว่าออเกรสเป็นผู้นำของห้อง เป็นผู้นำพาเพื่อนๆไปฉี่ <laughs> ไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเปื่อย
กับจูนนี่ไม่ได้คาดหวังก็คือ ก็ทำหน้าที่ที่โรงเรียนเขาให้ดีที่สุดถ้าไม่ได้เรียนเกรดตกหรืออะไรจูนปล่อยเลยค่ะเอา อยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าจูนเองก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะไม่คาดหวังกับลูกแต่ว่าอะไรที่ต้องเรียนพิเศษเสริมอยากเรียนอะไรก็จะดันอยากทำอะไรให้ทำ
ตอนเด็กๆพี่ได้ที่หนึ่งตลอดสอบได้ที่หนึ่ง ฮะ <laughs> มันโยน ที่หนึ่งจริงๆ สอบได้ที่หนึ่งตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 สอบพี่เปิ้ลสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดพอเริ่มขึ้นฮะ สอง
นี่ว่างเนาะ
เออในป.1 ถึงป.6 ได้ที่หนึ่งพอเริ่มขึ้นม.1 เริ่มที่สองที่สามที่สี่ที่หกที่หกที่เจ็ดที่10กว่าอะไรเงี้ย
อ๋อก็โรคเก่ากำเริบเนี่ยแหละค่ะปลายประสาทอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะจี๊ดๆแป๊บๆที่ปลายประสาทอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรักษาตามอาการไปไปเติมเลือดเติมอะไรก็ว่าไปเออมันหนักขึ้นช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะมั้ง
มันแป๊บมันแป๊บที่ส้นเท้า
อะไรนะคะ อาจจะไม่ได้เครียดแต่พักผ่อนน้อยทำอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวก็แค่ต้องทำอะไรให้มันน้อยลงแล้วก็ไปหาหมอตามโรคจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมาตลอดแต่ว่าปีเนี้ยหนักปีนี้จะหนักหน่อยบ่อยทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พยายาม
เขาจะเป็นคนหาหมอให้หาศาสตร์แต่ละศาสตร์ให้ทำไปหาคนนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ไปฝังเข็ม อะไรเงี้ยก็พยายามหาหมอมาหลายศาสตร์ละนะไม่ว่าจะศาสตร์แบบ โรงพยาบาลจริงๆ ฝังเข็มบ้างนวดบ้างไอ อะไรแบบ กินยาอะไรอย่างเงี้ยก็หลายหลายๆอย่าง ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่จริงๆก็ แต่เขายังอายุยังไม่เยอะมากเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
แต่ก็หายค่ะรักษาได้ค่ะก็ต้องรักษาตามอาการไปแต่ยังไม่ได้รักษาลึกมากเพราะเพิ่งเริ่มถี่ๆช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เอา